อย่าถ่ายอย่าถ่ายหลังคนถ่ายหน้าคน อ่า ตอนนี้เรามาทำพิธี ขอขมา แม่ย่านางให้ปกปักรักษา สำหรับรถมิตซูบิชิปาเจโร่คันนี้ให้พี่น้ำหวานนะครับเดี๋ยวเก้าโมงเก้านาทีไปครับ เดี๋ยวเก้าโมงเก้านาทีเรามาขยับเอาฤกษ์ให้ ให้พี่น้ำหวานกันนะครับ แปดนาทีแล้วครับอีกหนึ่งหนึ่งนาที ขออัญเชิญแม่ย่านางช่วยปกปักรักษา ให้รถคันนี้ขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทางด้วยนะครับวันนี้ ผมจะเอารถไปส่งพี่น้ำหวานที่จังหวัดอุทัยธานี ขอให้ขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทางร่ำรวยร่ำรวยทำมาค้าขึ้นด้วยครับสาธุ พวงมาลัยวางไว้นี้เก้าโมงเก้านาทีแล้วครับสตาร์ท
บีบแตรสามที
บีบแตรสามที เดินหน้า